สดุดีบทที่สี่สิบห้า ใจข้าพเจ้าเต็มล้นด้วยแนวคิดดี ข้าพเจ้าเล่าบทประพันธ์ของข้าพเจ้าถวายพระราชา ลิ้นของข้าพเจ้าเหมือนปากกาของอารักษ์ผู้ชำนาญ พระองค์สง่างามยิ่งกว่ามนุษย์คนใด พระคุณไหลหลั่งมายังริมฝีปากของพระองค์ เพราะฉะนั้นพระเจ้าทรงอวยพรพระองค์เป็นนิจ ข้าแต่กษัตริย์ผู้ทรงอำนาจ ขอทรงคาดดาบไว้ที่บั้นพระองค์ ด้วยพระสิริและความสง่างามของพระองค์ ขอทรงม้าอย่างสง่างาม เสด็จไปอย่างมีชัย เพื่อเห็นแก่ความจริง ความสุภาพ อ่อนโยน และความชอบธรรม ให้พระหัตถ์ขวาของพระองค์ สอนกิจอันครั่นคร้ามแก่พระองค์ ลูกธนูของพระองค์ก็คมอยู่ในจิตใจศัตรูของพระราชา ชนชาติทั้งหลายล้มอยู่ใต้พระองค์ พระที่นั่งของพระองค์ซึ่งพระเจ้าประทานนั้น ดำรงอยู่เป็นนิจนิรันดร์ พระคาถาแห่งราชอาณาจักรของพระองค์ เป็นพระคาถาเที่ยงธรรม พระองค์ทรงรักความชอบธรรม และทรงเกลียดการอธรรม ฉะนั้นพระเจ้าคือพระเจ้าของพระองค์ ทรงเจิมพระองค์ไว้ ด้วยน้ำมันแห่งความยินดี เหนือบรรดาพระสหายของพระองค์ ฉลองพระองค์ทั้งหมดของพระองค์ก็หอมฟุ้งไปด้วยกลิ่นมดยอบ กฤษณา และว่านน้ำ จากพระราชวังงาช้าง มีเครื่องเสวยทำให้พระองค์ยินดี ราชธิดาของกษัตริย์ต่างๆประทับท่ามกลางสตรีสูงศักดิ์ของพระองค์ พระราชินีประดับทองแห่งโอฟี ทรงยืนที่ข้างขวาพระหัตถ์พระองค์ ราชธิดาเอ๋ย จงฟัง จงพิเคราะห์ และจงเอียงหูของพระนางมา จงลืมชนชาติของพระนางและบ้าน พระราชบิดาของพระนางเสีย และพระราชาจะทรงปรารถนาความงามของพระนาง เนื่องจากพระองค์ทรงเป็นเจ้านายของพระนาง จงโน้มตัวลงคำนับพระองค์เถิด ชาวเมืองไทระจะเอาของกำนัลมาถวายพระนาง เศรษฐีในหมู่ประชาชนจะขอความโปรดปรานจากพระนาง ราชธิดาของกษัตริย์ประดับพระกายอย่างโอ่อ่าในห้องของพระนาง ผ้าทรงของพระนางถักทอด้วยทองคำ พระนางถูกนำเข้าเฝ้าพระราชาในเครื่องทรงลายปัก และบรรดาเพื่อนเจ้าสาวคือ หญิงพรหมจารีผู้ตามเสด็จพระนาง ก็ถูกนำมาเข้าเฝ้าพระองค์ พระนางและพวกเธอถูกนำเข้าเฝ้าด้วยความยินดีและความเปรี่ยมปรี ทั้งหมดเข้าไปในพระราชวัง บรรดาพระโอรสของพระองค์จะมาแทนที่บรรพบุรุษของพระองค์ พระองค์จะทรงแต่งตั้งพวกเขาให้เป็นเจ้าปกครองทั่วทั้งแผ่นดินโลก ข้าพระองค์จะทำให้พระนามของพระองค์เป็นที่ระลึกถึงตลอดทุกชั่วชาติพันธุ์ ฉะนั้นชนชาติทั้งหลายจะยกย่องพระองค์เป็นนิจนิรันดร์